สมชัยชี้ คณาพจน์ลูกสาวนายก ร่วมทริป ยู เอ็น อ้าง ออกค่าใช้จ่ายเองแล้วจบไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน นายสมชัย ศรีสุทธิยากรอดีต กรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์เฟซบุ๊ก สมชัย ศรีสุทธิยากรด้วยข้อความระบุว่าบุคคลที่เป็นเอกชนสองรายที่ร่วมคณะเดินทางของนายกรัฐมนตรีไม่สามารถใช้ประโยคว่าออกค่าใช้จ่ายเองแล้วจบ คนแรกคือคุณคณาพจน์ โจมฤทธิ์ จะอ้างเป็นเลขาติดตามนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เพราะไม่มีการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และบุคคลดังกล่าวก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองได้เนื่องจากถูกตัดสิทธิทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเวลา สิบ ปีจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติ คนที่สองคุณชนันดาบุตรสาวของนายกรัฐมนตรีที่ร่วมเดินทางด้วยเหตุผลว่าเพื่อช่วยผู้เป็นมารดาในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะภรรยานายกรัฐมนตรีและได้ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเป็นการส่วนตัว สิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้คือเครื่องบินที่ใช้เป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำจากบริษัทการบินไทย ด้วยการเสนอราคาขนผู้โดยสาร ห้าสิบ คนไปกลับในราคา สามสิบ ล้านบาท ซึ่งจะบอกว่าผู้ร่วมเดินทางได้จ่ายเงินในส่วนนี้เองไม่ได้ เพราะไม่ใช่การบินที่สามารถแยกซื้อโดยสารตามที่นั่ง ส่วนค่าที่พักสามารถจ่ายเองได้เบี้ยเลี้ยงคงไม่สามารถเบิกได้อยู่แล้ว ส่วนอาหารการกินหากไม่เคร่งครัดก็สามารถร่วมทานได้ การนำบุตรสาวและบุคคลที่ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาล ร่วมเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องที่เหมาะสม หรือไม่คงเป็นเรื่องที่ประชาชนในประเทศต้องพิจารณา ส่วนประเด็นผิดกฎหมายหรือไม่และโทษจะรุนแรงถึงขั้นพ้นตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีหรือไม่เป็นเรื่องที่หน่วยงานหรือฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องจะต้องพิจารณาและดำเนินการ